อะไรคือความสุดยอดที่สุดในชีวิตของคุณ
อะไรที่สุดยอดเหรอ
เสาธง
แมนยูไง
ลิเวอร์พูล
ความสนุกไง ไม่สนุกก็ไม่สุดยอด
ทะเล
ธรรมชาติ ภูเขา
ของกิน
นอนไง
ไม่แน่ใจสงสัยจะมีหลายอย่าง
ก็สวยอ่ะ
เซลฟี่ไง
เล่นเกมอ่ะ สุดยอดสุดแล้ว
ก็นึกไม่ออกไง
มัธยมไง
เฟซบุ๊กไลน์ไง
ป้าติง น้ำปะเชงไง
แล้วความสุดยอดของคุณล่ะ พบกับคุณสรศาสตร์วิเศษสินในงานสัมมนาต่อยอดความคิดชีวิตสุดยอด หก กรกฎาคมนี้ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ชั้น สี่ เวลาบ่ายโมงตรง แล้วพบกันนะคะ
สุดยอด สุดยอด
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 I got lipstick stamps on my passport. I think I need a new one. Been around the world, don't speak the